สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะก็มีตัวอย่างสำหรับปากกาที่เราเตรียมจัดส่งนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นปากกาที่สลักชื่อแล้วนะคะ ก็จะมีให้เลือกหลากหลายรุ่นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของแบรนด์ Parker Artifact เราก็ในส่วนของดินสอ Rotring นะคะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ เดี๋ยวเราลองมาชมกันอย่างสำหรับในตัวรุ่นแรกตัวนี้นะคะ เป็นตัว วี ไอ พี ของ Parker นะคะ เป็น Parker Sonnet สิบเจ็ด สำหรับจุดเด่นของรุ่นนี้นะคะ เป็นยังไงบ้างนะคะ เป็นปากกาทรงหมุนแบบลูกลื่นนะคะ ตัวด้ามเป็นโลหะสแตนเลสอย่างดีนะคะ ก็สำหรับตัวนี้เดี๋ยวช่วยชมนะคะอ่าวัสดุทำมาจากวัสดุอย่างดีก็ถือว่าเป็นรุ่น วี ไอ พี นะคะ มาพร้อมกับกล่อง วี ไอ พี ของ Parker นะคะ ในส่วนของตรงนี้นะคะ ตัวด้ามของเขาเนี่ยนะคะจะออกแบบมาเป็นสีสแตนเลสทั้งด้ามตัดด้วยตัวโลหะสีเงินเงินอย่างนี้นะคะ เป็นตัวออกโทนเงินเงาตัดกับเงินด้านนะคะ ตัวนี้ก็จะมีเขียนชื่อแบรนด์ Parker นะคะ หมุนมาอีกฝั่งหนึ่งเขียน Made in France นะคะ รุ่นนี้เหมาะกับใครนะคะ เหมาะกับพวกผู้บริหารนะคะ ที่อยากได้ปากกาลูกลื่นหมึกแห้งไว้จดงานนะคะอ่าไว้พกพานะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ เหมาะสำหรับทั้งผู้หญิงแล้วก็ผู้ชาย เพราะเป็นตัวสีโทนเรียบนะคะ รุ่นแบบนี้ใช้ได้นานเลยนะคะ มันไม่ได้เป็นแฟชั่นอ่าก็คือเป็นโทนที่ใช้ได้เรียบหรูตลอดนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ เวลาที่เราทำชื่อก็สามารถทำได้เช่นเดียวกัน จะได้ออกมาลักษณะแบบนี้ ตัวน้ำหมึกก็หาเปลี่ยนได้ค่อนข้างง่ายเลยนะคะ ใช้เป็นหมึกลูกลื่นปกติเลยนะคะ จะใช้เป็นตัวสีน้ำเงินก็ได้สีดำก็ได้นะคะ ก็เป็น Parker Ballpoint Pen นะคะ พวกลูกลื่นของ Parker นะคะ เราสามารถที่จะใช้หมึก Pentel หมึก Artifact แทนได้ด้วยนะคะสำหรับตัวนี้ก็ตัวนี้นะคะ Parker Sonnet สิบเจ็ด Stainless Steel ซี ที นะคะ ก็เป็นโครมทั้งด้าม ถัดมานะคะ เราลองมาดูในส่วนของตัวรุ่นนี้นะคะ ตัวนี้จะเป็นตัว Parker ไอ เอ็ม Rollerball นะคะ สีตัวนี้นะคะ เป็นตัวสีใหม่ที่โทนกำลังฮิตนะคะ กำลังฮิตเพราะว่าเป็นโทนออกสี Matte Blue นะคะ ก็ลักษณะของตัวด้ามนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานราชการนะคะ อัยการผู้พิพากษานะคะ ก็นิยมกันนะคะ รุ่นนี้เรียบหรูดูดี ราคาค่าตัวก็อยู่แค่ประมาณพันต้นๆนะคะ เป็นปากกาแบบที่เป็นแบบถอดปลอกใช้ไว้เซ็นเอกสารได้ เขาเรียกว่าเป็นน้ำหมึกแบบหมึกซึม Rollerball นะคะ ก็ตัวนี้ค่อนข้างที่จะเอาไว้เหมาะสำหรับเวลาพกแล้วก็เซ็นงานต่างๆนะคะ เขาเรียกว่าเป็นตัว ไอ เอ็ม Matte Blue Rollerball Pen นะคะ ก็สำหรับตัวนี้เวลาเราทำชื่อนะคะ ก็สามารถที่จะดีไซน์ภาษาต่างๆได้ ไม่ว่าจะเป็นภาษาอังกฤษภาษาไทยนะคะ ลักษณะของชื่อที่ทำออกมาก็จะได้ลักษณะตามตัวอย่างนี้เลย ถ้าเกิดสังเกตดูนะคะ สีเขาจะออกมาโทนที่ดูเรียบแล้วก็ใช้งานได้สะดวกนะคะ เพราะว่าอย่างบางคนเนี่ย ถ้าเกิดถือเรื่องสีสันนะคะ ก็บางคนอาจจะไม่ชอบปากกาด้ามสีดำนะคะ ตัวสี Matte Blue เนี่ยก็เหมาะนะคะ จะเป็นผู้ชายใช้ผู้หญิงก็ใช้ได้เช่นเดียวกัน ถัดมาเป็นปากกาโทนสีดำบ้างนะคะสำหรับตัวนี้เป็นอ่าเดี๋ยวเราให้ดูตัวนี้เป็นตัว ไอ เอ็ม นะคะ ก็ตัวนี้เป็น ไอ เอ็ม แบบลูกลื่นนะคะ ตัวนี้ก็ใช้วิธีการใช้งานแบบกดหมึกลูกลื่นเป็นน้ำหมึกแบบแห้ง ตัวนี้เป็นตัวสี Matte Black Edition นะคะ ซึ่ง ไอ เอ็ม เนี่ยเขาทำมามี Matte Black ซี ที ก็คือตัวแหนบจะเป็นสีเงิน สำหรับตัวนี้เป็น Special Edition ก็คือว่า Body อะไหล่ทั้งหมดนะคะ เป็นตัวสีดำนะคะ รมดำ แล้วก็ตัดกับตัวด้ามที่เป็นสี Matte Black นะคะ เพราะฉะนั้นก็จะได้สีออกมาโทนนี้ เวลาที่เราทำเนี่ย พื้นที่ในการใส่ชื่อค่อนข้างที่จะมีพื้นที่ยาวนะคะ เราก็สามารถที่จะดีไซน์ได้ สำหรับตัวอย่างที่ถืออยู่ตัวนี้นะคะ ลูกค้าเลือกที่จะเป็นทั้งโลโก้แล้วก็ชื่อได้นะคะ อย่างบางคนถามว่า เอ๊ะ จะขอทำเป็นโลโก้ได้ไหมนะคะ ก็อย่างตัวอย่างนี้ที่เราทำเนี่ย เพราะเป็นหน่วยงานของกองทัพอากาศนะคะ ตัวนี้ก็คือทางหน่วยงานต้องมีไฟล์สำหรับการที่จะลงได้นะคะ พวก Illustrator ให้เรานะคะ เราก็ไม่ได้วาดขึ้นมาให้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยสำหรับลูกค้าบุคคลทั่วไปนะคะ ที่จะทำเป็นของขวัญเนี่ย ก็ส่วนใหญ่จะใช้เป็นชื่อนะคะหรือว่าอย่างมากก็จะมีในส่วนของกิมมิครูปหัวใจนะคะ แต่ถ้าเกิดเป็นลูกค้าองค์กรเนี่ย เราก็ถ้าเกิดมีไฟล์ก็สามารถที่จะใส่โลโก้ตามตัวอย่างนี้ได้นะคะ ถัดมาก็จะเป็นตัว Jotter เอ็กซ์ แอล นะคะสำหรับ Jotter เอ็กซ์ แอล เนี่ยไซส์ขนาดจะใหญ่กว่าตัว Jotter ทั่วไปนะคะ จะลักษณะประมาณนี้จับถนัดมือนะคะ รุ่นนี้ก็ดีไซน์ออกมาเนี่ยได้รับการตอบรับที่ค่อนข้างดีมากๆนะคะ รุ่น Jotter เอ็กซ์ แอล Monochrome เนี่ยมีอยู่ด้วยกัน สี่ สี ตัวที่ถืออยู่เป็น Matte Black นะคะ แล้วก็มีสีทองนะคะ ตามมาด้วย Pink Gold แล้วก็สี Silver ซึ่งสำหรับ การเลือกสีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงผู้ชายก็แล้วแต่ความชอบเลย อย่างบางคนเนี่ยก็ด้ามสีดำก็ชอบนะคะ ทั้งผู้หญิงผู้ชายได้ การใส่ชื่อออกมาก็จะได้สีออกเป็นสีโทนเงินเงินแบบนี้นะคะ ลองเปรียบเทียบให้ดูนะคะ Jotter รุ่นปกติกับ Jotter เอ็กซ์ แอล นะคะ ขนาดของด้ามจะขนาดแตกต่างกันนะคะ ประมาณนี้เป็นโมเดลเดียวกันนะคะ ตัวนี้เป็นตัว Jotter สแตนเลสนะคะ เป็นอะไหล่เงินทั้งด้าม ก็เรียบหรูนะคะ สำหรับใครที่ชอบความคงทนนะคะ ตัวหนึ่งด้ามสแตนเลสเนี่ยจะค่อนข้างทนนะคะ ใช้งานได้ระยะยาว แล้วก็เป็นเงินทั้งด้ามก็จะยิ่งใช้ได้เยอะนานมากขึ้นนะคะ เพราะอย่างบางทีเนี่ย ถ้าเกิดตรงนี้เป็นตัวเอ่อสแตนเลส ที่เป็นสี อ่า แบบนี้อย่างนี้ก็มีเห็นไหมคะ แต่บางคนเนี่ยชอบความเรียบๆหรูๆนะคะ ก็จะเอาแบบเงินทั้งด้ามไปเลย ซึ่งมันก็จะใช้งานได้ค่อนข้างทนกว่านะคะ สำหรับตัวเงินล้วน ถัดมาลองเป็นตัว Jotter Standard นะคะสำหรับตัวนี้นะคะ ก็แตกต่างกับตัว Jotter Stainless นะคะ ราคาค่าตัวตัวนี้จะถูกกว่า เพราะว่าในส่วนของตัวด้ามตรงสีตรงนี้นะคะ เป็นเนื้อพลาสติกนะคะ เขาเรียกว่า Jotter Standard สามารถที่จะทำชื่อได้เช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็ใช้น้ำหมึก Parker แบบเดียวกันสำหรับใครที่อยากได้ของขวัญเริ่มต้นเป็นสินค้าแบรนด์เนมนะคะ แล้วก็ราคาไม่สูงจนเกินไปรุ่นนี้ก็เลยเป็นรุ่นที่นิยม มีให้เลือกประมาณ สิบ กว่าสีนะคะสำหรับ body รุ่นนี้ อ่าแล้วถัดมานะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัว Jotter แบบพลาสติกเช่นเดียวกันนะคะ ในส่วนของตัวสีดำตรงนี้นะคะ ก็จัดออกมาเป็นเซตแบบนี้ได้เลย ซึ่งตรงนี้นะคะจะเป็นแบบหมึกซึม rollerball เวลาใช้งานเราก็ใช้วิธีการเปิดแบบนี้ออกมา ตัวนี้ก็จะราคาถูกกว่าสำหรับ body ตัวนี้อ่าเห็นไหมเหมือนกันเลยนะคะ บางคนดู เอ๊ะทำไมมันค่อนข้างคล้ายกันเลย ทำไมตัวนี้แพงกว่าตัวนี้ถูกกว่านะคะ เป็น body นะคะเขาเรียกว่า Jotter Rollerball นะคะ ซึ่งตัวนี้จะเป็น Jotter Stainless Rollerball เป็นด้ามโลหะทั้งด้ามสำหรับตัวนี้เป็นตัว Jotter Standard Rollerball นะคะ ถ้าเกิดลองสังเกตดูเห็นไหมคะ ตรงวัสดุสีดำจะค่อนข้างแตกต่างกัน เนื้อพลาสติกจะออกเป็นเงาๆแบบนี้ ตัวนี้เป็นตัว Ball Street Black นะคะ ก็จะเป็นออกตัวโลหะด้านๆอ่าความแตกต่างของเขานะคะ เราลองเปรียบเทียบโดยน้ำหนักก็ได้ เดี๋ยวลองชั่งดูนะคะว่าน้ำหนักที่เป็น standard ที่เป็นพลาสติกผสมกับตัวที่เป็นสแตนเลสนะคะ มีน้ำหนักแตกต่างกันอย่างไร ตัวนี้นะคะเป็นตัวด้าม Jotter สแตนเลสนะคะ จะอยู่ที่ สิบแปดจุดสี่ห้า นะคะสำหรับตัวนี้นะคะจะอยู่ที่ สิบสี่จุดห้าเก้า อ่าก็จะต่างกันประมาณ สี่ กรัมนะคะสำหรับรุ่นที่เป็น body ทรงเดียวกันแบบนี้ บางคนก็จะแบบ เอ๊ะ แตกต่างกันตรงไหนบ้างนะคะ ก็สามารถดูได้จากในตัวอย่างนี้ได้เลย โอเค อ่า นี่เราก็จะดูเลยตัวนี้นะคะ ด้านบนตรงนี้นะคะ จะเป็นตัว Jotter Stainless Rollerball เกือบทั้งหมดเลยนะคะ ก็แตกต่างกันที่ทำตำแหน่งของชื่อนะคะ ก็ถ้าเกิดเป็นตัวสแตนเลสเราสามารถทำได้ทั้งสองจุดแบบนี้เลยนะคะ ก็คือตรงนี้ก็ทำได้เช่นเดียวกันสำหรับตัว body รุ่นนี้นะคะ เป็นตัวดินสอ Rotring ห้าร้อย นะคะ เป็นรุ่นที่ได้รับความนิยมค่อนข้างมากสำหรับตัวนี้นะคะ ก็เป็นตัวด้ามหกเหลี่ยมจับถนัดมือราคานะคะ ก็ Rotring ห้าร้อย ขนาดหัวอยู่ที่ ศูนย์จุดเจ็ด นะคะ เราก็สำหรับฟังก์ชันที่เราเพิ่มให้ลูกค้าได้ก็คือสามารถที่จะใส่ชื่อลงไปตามแบบนี้ได้เลยนะคะ อ่าแล้วก็ในส่วนของแบรนด์ Artifact กันบ้างนะคะสำหรับแบรนด์ Artifact ก็อย่างตัวนี้นะคะจะเป็น Metallica นะคะ Artifact Metallica Graphite นะคะก็สามารถที่จะใช้งานเป็นตัวหมุนส่วนใหญ่ของตัว Artifact ก็จะเป็น body ตัวหมุนลูกลื่นนะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวฮอมาดเงินทองนะคะก็สามารถที่จะใช้เป็นแบบลูกลื่นหมุนแบบนี้เช่นเดียวกัน ตัวด้ามของเขาจะเป็นโคมสีโคมเงินนะคะตัดด้วยอะไหล่สีทอง สำหรับตัวรุ่นนี้นะคะก็จะเป็นตัว เจโท กาไฟนะคะสีจะออกมาประมาณนี้นะคะก็เหมือนกับตัวสีกาไฟที่เป็นมาทริก้าเลยเห็นไหม สามารถทำชื่อได้ สวยงามนะคะ โอเค ก็สำหรับในคลิปนี้นะคะก็ขอฝากตัวอย่างไว้เพียงเท่านี้นะคะสำหรับท่านใดนะคะต้องการข้อมูลเกี่ยวกับปากกาเรื่องอื่นๆนะคะเพิ่มเติมก็สามารถทักกันเข้ามาใน inbox ได้นะคะติดต่อที่ Facebook ปากกาแบรนด์เนมนะคะสำหรับคลิปต่างๆนะคะสามารถเลือกชมกันได้ที่ YouTube ช่อง penbrandname สำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ